พอ <laughs> จบสวัสดีลาไปก่อน <laughs> เดี๋ยวอยู่ด้วยกันก่อนโอ้ยนึกเสียว่าสงสารครับผมเพลงเพราะๆนะครับอมตะอีกหนึ่งบทเพลงนะครับจากพี่อ้อย กระท้อนเนาะเพลงนี้เนี่ยจริงๆอยู่ในคีย์ B flat ซึ่ง B flat เนี่ยถ้าเราเล่นแบบ original เนี่ยโอ้โห ทาบโอ้โห ทาบโอ้โห ทาบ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 ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราปรับให้มันเป็นคีย์ G ซะถามว่าอ้าวแล้วถ้าเล่นเป็นคีย์ G ทำยังไงให้มันได้ยินเสียงแบบ original หา capo สักหนึ่งอันครับผมนะฮะจะอันละกี่ตังกี่แบบก็แล้วแต่ครับคาดลงไปนะฮะผมที่ช่องที่ 3 แล้วเราจับในฟอร์มของคีย์ G มีคอร์ดอะไรบ้างมีคอร์ด G มีคอร์ด E minor มีคอร์ด A minor B minor แล้วก็ D บางช่วงอาจจะมีคอร์ด C ด้วยแต่ใน intro ไม่มีนะครับผม ข้อดีของการเล่นคีย์ G คืออะไรถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ชายเสียงผู้ชายกับเสียงผู้หญิง range มันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นระดับเสียงสูงต่ำเอา capo ออกฮะแล้วเล่นเป็นคีย์ G สบายๆถามโอ้เพี้ยน ว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ โอเคเพราะฉะนั้นอ่ะแล้วปูเอา capo วางก่อนนะครับผมเรามาฝึก intro กันนะฮะเทคนิคของมันใช้ hammer on pull off hammer on คืออะไรดีดตะปบดีดตะปบยังไงเริ่มที่สายที่5ครับผมดีด แล้วก็ตะปบมันลงไปในช่องที่2จากนั้นต่อเนื่องไปสายที่4เลย อันแน่มันก็จะกลายเป็น นี่ไง5ตะปบ2 4สายเปล่าแล้วก็ กลับมาที่สายที่5ช่องที่2กด ปล่อยกดปล่อยกด แล้วก็6ช่องที่3 3 2 ลง E minor ทำเร็วๆแบบไม่ต้องพูดมันก็จะเป็นแบบนี้ เย้ นี่คือประโยคแรกจากนั้นประโยคต่อไปครับผมไปสายที่3นะครับผมสายเปล่าเลยแล้วก็ กดช่องที่2 จับคอร์ด G ปกติเลยฮะ แต่ว่าดีดคู่สาย 6 ซึ่งมันจะตรงช่องที่ 3 หรือเฟสที่ 3 พอดี ไปพร้อมกับสายเปล่าสายที่ 2 อีกทีหนึ่งนะ สายที่ 3 สายเปล่าครับ ดีดสายเปล่ากด ไป แล้วก็ 3 2 นิ้วนางเสียบลงไปที่ช่องที่ 3 สายที่ 2 ดีดย้ำ2ครั้งอีกหนึ่งนะ นั่นแน่จากนั้นเกาปกติเลยครับผม3 2 3 1แล้วก็ เห็นไหมสายเปล่าสายที่3กด สาย2สายเปล่าตรงนี้สไลด์นิดนึง อันแน่สไลด์ไปสายที่สไลด์สายที่2ไปช่องที่5ปล่อย กดสายที่3ช่องที่2จากนั้นใช้ความเร็ว ไปที่ B minor ดีด5กับ3พร้อมกันน้าปูทำให้ดูตั้งแต่แรกนะครับผมช้าๆนะฮะ one two three go อันแน่จบมาที่ B minor แล้วจากนั้นเมื่อเราจบ B minor ตรงนี้นะครับผม ยกนิ้วก้อยนิดหนึ่งตรงนี้เนี่ยคือช่วงที่ลำบากมากเพราะว่ามันเป็น B minor แล้วเป็นคอร์ดทาบนะครับเล่นที่สาย3ครับผม ยก กดเห็นไหม กดยกกดสายที่3เลย แล้วก็ ไป3 2โดยยังอยู่ที่ B minor เช่นเดียวกัน ปล่อยให้หมดเลยครับผมเป็น E minor คู่6กับ1 3 2แล้วก็ย้ำ ช่องที่3สายที่1สไลด์อีกครั้งหนึ่งนะสายที่2ช่องที่3ไป5อันแน่แล้วก็ปล่อยครับผมสายเปล่าช่องที่2ขึ้นมาสาย3ช่องที่2ปล่อย ลง A minor ตรงนี้อันแน่ ปกติธรรมดาเลย แล้วก็ยกนิ้วชี้5ดีดสาย2สายเปล่า เห็นไหมนิ้วก้อยทำงานไปเฟสที่3สายที่2 มาสายที่3มาอีกทีหนึ่งนะดูชัดๆนะครับผม แล้วก็ช่องที่4ฮะ สายที่4ลง E minor จบจากนั้นก็จะร้องว่าถามว่ารักแค่ไหน ช้าๆตั้งแต่แรกไปทีละประโยคดูทีละประโยคและฝึกทีละประโยค เริ่ม ประโยคที่2ประโยคที่3ประโยคที่4สไลด์อีกครั้งหนึ่ง ประโยคที่5จบ5ประโยคนึกเสียว่าสงสารดูได้ฝึกได้แต่ไม่จำเป็นต้องทำตามทุกเม็ดทุกขั้นตอนเอาไปปรับใช้เอาไปต่อยอดเพื่อให้เป็นแนวทางของตัวเองเรียนกีตาร์กับน้าปูครับผมวันนี้จากลากันไปก่อนสวัสดีจ้า โย